เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
หลังจากที่กลุ่มนิติราษฎร์นะคะได้เสนอแนะ 4 ข้อคิดเห็นให้กับรัฐบาล เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประเทศ ก็ติดตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะข้อเสนอที่บอกว่าให้ยกเลิกผลพวงรัฐประหารทั้งหมดนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าคนที่จะได้รับประโยชน์นี้ก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะ
ประเด็นที่ 1 ผลพวงของรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เป็นการทำผิดกฎหมาย ทำลายนิติรัฐ ประชาธิปไตย และยังเป็นต้นเหตุปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน จึงเสนอให้ลบล้างผลพวงของรัฐประหาร โดยให้ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลรัฐประหารเสียเปล่าไม่เคยเกิดขึ้น และไม่มีผลทางกฎหมายครอบคลุมดังนี้ 1.1 ประกาศรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และการกระทำใดๆที่มุ่งผลทางกฎหมายของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2549 ถึง 30 กันยายน 2549 1.2 รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พ.ศ. 2549 มาตรา 36 และ 37 ให้เสียเปล่าและถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นไม่มีผลทางกฎหมาย 1.3 คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญ คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่อาศัยอำนาจตามคปค.และมีผลต่อเนื่องจากรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 โดยเฉพาะคำวินิจฉัยของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.และประกาศให้เริ่มเรื่องโดยคตส.ให้ยุติลงประเด็นที่ 2 เสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากมีปัญหาทั้งแง่ตัวกฎหมาย การบังคับใช้และอุดมการณ์ ซึ่งประเด็นนี้ยังไม่มีการศึกษาและอภิปรายในวงกว้าง โดยเฉพาะเรื่องความสมดุลระหว่างความร้ายแรงของการกระทำความผิดกับโทษที่ควรได้รับ ซึ่งไม่เป็นไปตามหลักความสมควรแก่เหตุที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 29 ประเด็นที่ 3 เสนอให้กระบวนการยุติธรรมกับผู้ต้องหาหรือจำเลยและเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายภายหลังรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดโดยมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองควรได้ประกันตามกระบวนการที่ถูกต้องและเป็นธรรมขณะที่การเรียกประกันหรือหลักประกันต้องไม่เกินความจำเป็นแก่กรณี ประเด็นที่ 4 เสนอให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2550 และจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เนื่องจากฉบับ 2550 เป็นผลต่อเนื่องจากการรัฐประหาร 2549 โดยเสนอให้ครม.ร่างรัฐธรรมนูญโดยให้ใช้พรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวปี 2475 รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2475 รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2489 และนำรัฐธรรมนูญปี 2540 ในส่วนการประกันสิทธิและเสรีภาพตลอดจนโครงสร้างสถาบันการเมืองและองค์กรทางรัฐธรรมนูญมาเป็นแนวทางยกร่าง
การยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 และการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 เป็นผลพวงต่อเนื่องจากรัฐประหาร 19 กันยายน 249 จึงมีปัญหาความชอบธรรมทางประชาธิปไตย แม้ว่ารัฐธรรมนูญดังกล่าวผ่านการออกเสียงประชามติก็ตาม แต่กระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญและกระบวนการจัดให้มีการออกเสียงประชามติไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย ดังนั้น 1. คณะนิติราษฎร์เสนอให้คณะรัฐมนตรีเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หมวด 16 การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ 2. คณะนิติราษฎร์เห็นว่ารัฐธรรมนูญที่จะนำมาใช้เป็นต้นแบบในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ สมควรเป็นพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2489 และอาจนำรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 ในส่วนของการประกันสิทธิและเสรีภาพ ตลอดจนโครงสร้างสถาบันการเมืองและองค์กรทางรัฐธรรมนูญ เท่าที่สอดคล้องกับพัฒนาการในยุคร่วมสมัยมาเป็นแนวทางในการยกร่าง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับข้อเสนอที่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติโดยให้มีการเลือกตั้งสสร.เพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อนไปทำประชามติและเชื่อว่าหากมีการแก้ไขจะไม่เกิดกลียุคตามที่หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์
เราแก้รัฐธรรมนูญเรื่องง่ายๆจะไปยากอะไร ก็ไปแก้มาตรา 291 ให้มีที่มาของสสรให้สสรมาจากการเลือกตั้ง แล้วเมื่อเลือกมาแล้ว คณะสสรเขาจะไปคิดยังไงก็เป็นสิทธิ พอร่างเสร็จถามประชาชน ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเอาด้วยก็จบไม่มีอะไรยาก ไอ้คนที่บอกว่า แก้รัฐธรรมนูญจะเกิดกลียุคมันจะไปกลียุคอะไร ก็มาจากการเลือกตั้งสสรคราวที่แล้วอ่ะ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคนยังชอบทั้งประเทศ ไม่มีปัญหาหรอก
หนึ่งใน4ข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการเสนอให้ผลพวงจากการทำรัฐประหารโดยเฉพาะคดีให้เสียเปล่าไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีผลทางกฎหมายและบุคคลที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ถูกดำเนินคดีมากที่สุด จากข้อมูลของปปช.พบว่าพันตำรวจโททักษิณยังมีคดีที่ถูกกล่าวหาทั้งในชั้นศาลฎีกาอัยการและชั้นไต่สวนของปปช.ใน7ประเด็นดังต่อไปนี้ เริ่มจากคดีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องพันตำรวจโททักษิณต่อศาลฎีกาเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2551 ในข้อกล่าวหาเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทรับสัมปทานจากรัฐและปฏิบัติหน้าที่เอื้อบริษัทที่ตนเองถือหุ้นด้วยการแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิตต่อด้วยคดีอนุมัติเงินกู้แก่รัฐบาลสหภาพพม่าจำนวน 4,000 ล้านผ่าน Exim Bank เมื่อปี 2547 นอกจากนี้พันตำรวจโททักษิณยังถูกกล่าวหากระทำผิดโครงการจัดซื้อจัดจ้างสายพานลำเลียงกระเป๋าและเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ CTX 9000 ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงปี 2546 รวมถึงข้อกล่าวหาร่วมกับพวกทุจริตต่อหน้าที่ในการประมูลจ้างเหมาบริการรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยวิธีพิเศษเมื่อต้นปี 2549 ข้อกล่าวหาพันตำรวจโททักษิณร่วมกับคณะกรรมการบริหารธนาคารกรุงไทยอนุมัติสินเชื่อให้กลุ่มบริษัทในเครือกฤษดามหานครตั้งแต่ปี 2546 รวมถึงผลคำพิพากษาในคดีการกระทำความผิดโครงการออกสลากพิเศษ 3 ตัวและ 2 ตัวซึ่งศาลให้ออกหมายจับพันตำรวจโททักษิณและมีคำสั่งจำหน่ายคดีเฉพาะตัวพันตำรวจโททักษิณไว้ชั่วคราว และจากคดียึดทรัพย์ 46,000 ล้านบาทซึ่งปปช.มีมติให้ฟ้องพันตำรวจโททักษิณในข้อกล่าวหารายงานบัญชีหนี้สินและทรัพย์สินอันเป็นเท็จโดยให้จำหน่ายคดีชั่วคราว ไม่นับรวมถึงคดีทุจริตที่ดินรัชดาซึ่งพิพากษาถูกจำคุก 2 ปีไปแล้วนั้นก็จะให้มีการยกเลิกตามหลักการข้อแรกของกลุ่มนิติราษฎร์
ค่ะและในวันพรุ่งนี้ค่ะกลุ่มนิติราษฎร์นะคะก็จะแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับทั้ง 4 ข้อเสนออีกครั้งค่ะโดยจะได้ส่งคำท้าไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่าสามารถเข้ามาร่วมเสวนาในทุกข้อสงสัยกันเลยทีเดียวค่ะ
ปิดท้ายกันด้วย บทสรุปแต่งตั้งโยกย้ายนายทหาร โผลงตัวกองทัพจะคานอำนาจรัฐบาลได้หรือไม่